สวัสดีครับ อันนี้เจอกับทีมงาน ป.เจริญดีนะครับ ตอนนี้ฝนตกครับ เข้าหน้างานกันไม่ได้ รับถมที่นะครับ ทั่วอาณาจักรทั้งโซนกรุงเทพโซนอยุธยานะครับผม บริการประทับใจราคากันเองนะครับ ไม่ผ่านนายหน้านะครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมด 20 คันนะครับ ที่ว่ามาจอดอยู่นี่ประมาณ 20 คัน รอลงดินนะครับฝนตก บรรยากาศ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube ทีมงานบ้าน ป.เจริญดี ขอบคุณครับ